ทำไมเราถึงชื่อเถาวัลย์ครับ
เพราะว่าเห็นแม่บอกว่าตอนเด็กผมตัวยาว
แล้วอย่างอื่นยาวไหม
ใช่ ใช่ครับผม
ถามถึงผลงานที่ผ่านมาดีกว่าอัลบั้มที่ปล่อยกับสลันเป็นไงบ้างครับ feedback
มันดีกว่าที่ผมคาดไว้
อ่ะขอสักท่อนหนึ่ง
ขอให้เธอโชคดีกับทางที่เธอเดินโชคดีกับสิ่งที่เธอหวังโชคดีที่เธอไม่มีฉันอยู่ข้างกายของเธอเหมือนวันก่อน
โอ้ขนลุกอะขนลุกอะเดี๋ยวผมไปขี้ก่อน <laughs> ฝากผลงานหน่อยครับ
ฝากผลงานในช่องเถาวันด้วยนะครับผมแล้วก็ช่องไดเอาแล้วก็ช่องโซรันนะครับผมทุกคนในไดเอาเลยครับตอนนี้ไดเอามี16คนนะ
มีใครบ้างครับพูดชื่อมา
ลั่น จะจำหมดไหมวะเนี่ยสลัน 1ST P6 ดาริล C9 Slowan Baby Big Bang เถาวันจีน 2K อ๋อ Black Heart The Best สัว Sexy ไซมอนครับผม
ประมาณ15 16
ไปผมโดนตืบแน่